เ้าชิงค่ะก็เป็นดาราเจ้าบทบาท่าเป็นไงคะคำว่าเจ้าบทบาทสำหรับเรามันมันมันช่วยสร้างเราอย่างไรบ้างคือจริงๆเจ้าบทบาทก็คือเราในฐานะนักแสดงนะคะถือว่าถ้าเกิดเราได้รับรางวัลเนี้ยมันก็เป็นกําลังใจให้เราแบบพัฒนาผลงานของเราต่อไปแล้วก็สําหรับพิมเนี่ยคือมันคือเป้าหมายในชีวิตเราแล้วแหละคือพิมอยากที่จะเป็นนักแสดงที่ดี ได้เรารางวัลน,นี้มันก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะแล้วก็มีคุณค่ามาเป็นชาหุ่นบัตรวันก่อน,นที่ทเราไไปสัมภาษณ์กันไหมคะก็ไม่คิดว่าจะได้ดีกว่าเพราะว่าคือ,อเราเราก็ไม่รู้ว่าออในชีวิตนี้เราจะประสบความสำเร็จไหมหรนะืออย่เงี้ยใช่แต่ว่าพอเราได้ได้เข้าชิงรางวัลน,นี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผลงานเราแบบอยู่ในสายตาของของคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จากเรื <mm ่องอะไรนะคะับโฉมโชดค่ะคันดูคือจริงๆอ่ะตอนตอนที่พิมมาเล่นเรื่องโมโชดอต่อย่างเลยที่พิมอยากจะทำที่พิมอยากจะแชร์ตัวเองกับบทบาทที่เราไม่เคยลองทำเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าบทเนี้ยมันเป็นบทที่ยากมากๆแล้วก็ท้าทายมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยความคาดหวังของเราอย่างเดียวเลยคือเราอยากที่จะแชร์เลนตัวเองแล้วก็ทําบทเนีออกมเลดี๋ยวเดี๋ยวเดยวค่มี้อพเศษกัสไของของทีมเกณฑ์มันคืออะไรก่ะได้รับรางวัลไหมหรือว่าการ คือรางวัลน,นะมันเป็นเหมือนโบนัสที่เราที่เราได้มาเป็นกําลังใจจากเราอย่าเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่มันสําคัญมาที่สุด่ะคือความสุขของคนที่ได้ได้ดูละครของเราแล้วก็เออเวลาเวลาเราไปไหนแล้วคือคนได้เวลาคนมาถามเฮ้ บบฟ้านภาใช่ไหมหเรื่องเี้ยมันรู้สึกแบบเอ้ยมันฟูลฟิลเราดีนะเราดีใจที่ที่คนได้รับชมแล้วก็เวลาเราได้รับทั้งแบบคําติชมเงี้ยคะ่ะก็เป็นเป็นสิ่งที่เราแบบดีใจทนนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เข้าชิงจริงๆเคยได้เข้าชิงเมื่อแบบนานมากๆแล้วอะคะ่ะตอนนั้นเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจพี่ต้นตะวันเป็นผู้กำกับะะตอนนั้นนะ่ะคือคือได้รับเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ดาราดาวรุ่งอาตอนนั้นเหมือนที่เราเพิ่งได้ได้มาเล่นแบบเป็นนางเอกเรื่องแรกเลยนะคะตอนนี้ตอนนี้กายเป็นเจ้าคนปาทกันแล้วใช่ก็ต้องขอบคุณมากมากเลยที่ให้พิมได้เข้าชิงรางวัลนะขอบคุณมาาทีวีกค่ะก็ต้องขอบคุณมายาทีวีมากมากเลยที่มองเหตุแล้วก็ให้พิมได้เข้าชิงรางวัลนะคะลิงจา น,นี้เป็นไงแุ๋ค่ะก็พยายามที่จะเข้มแข็งมากที um> uh, <sh arp> <sh arp> ่สุดค่ะตอนนี้เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพิมก็ได้รับกําลังใจที่ดีมากๆจากทุกๆคนรวมถึงจากคนที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะเข้มแข็งให้ได้แล้วก็พยายามที่จะมองคนที่เรารักที่ให้เยอะๆเลยตอนนี้คือเราใช้เวลาสเปนกับคนที่เรารักที่มากที่สุดเลยนะคะพยายามรับพลังบวก จากคนในครอบครัวเยอะๆหลังจากสองสามวันแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เพราะว่าหลายคนได้เห็นช็อนของตาต่างๆของคนด้วยก็จริงๆมันก็มันถือว่ามันแผลสดเนาะมันก็เราเราไม่ได้เอ็กซ์เัคว่าเราจะต้องมาตอบคำถามในในเวลาอันใกล้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ไม่รู้สิมันมันก็สดมากเลยอย่างเงี้ย อยากในครอบครัวที่กลับไปคุยกันยังไงบ้างคะนอาจากได้เห็นสัตพาของพิมแล้วก็เข้าไปใกันบ้างเราพิมคนในครอบครัวค่ะตอนนี้ไม่พยายามที่จะไม่ไม่พูดเรื่องเครียดกันเลยใช่คือเราพยายามที่จะให้กําลังใจกันแล้วก็เอ่อพูดกันแต่สิ่งดีๆใช่พยายามที่จะให้กําลังใจกันมากกว่าเพราะว่าพิมเชื่อว่าเรื่องนี้มันสร้างบาดแผลกับทุกคนในบ้านเลยอย่างคะก็พิมก็คือเป็นพี่คนโตอะ่ะเราก็อยากที่จะให้ทุกคนแฮปปี้แล้วก็ เป็นปกติให้ได้ไวที่สุดมีผลจะะากแรงงานของเราแบอสัออนทอนใจก็ต้องรับตรงๆว่าไม่นบิมีผลกับสภาพจิตใจเรามากๆเลยอย่าเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟที่สุดสําหรับพิมในชีวิตพิมพแล้วแหละใช่าการที่พิมก็มองนะว่าถ้าพิมพ์ผ่านเรื่องนี้ไปได้พิมวพ์่าพิมพ์ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาหีกอะไรอย่างเงี้ยฉันจะผ่านไปไ,ได้ คิมคิมว่าเรื่องนี้มันอย่างที่บอกคือมันข้างแขที่กับคนใน้านาคิมมากเลยแล้วตอนนี้คิมอ,มอยากที่คิมเป็นที่คนโตคิมอยากที่จะเป็นคนที่นำแล้วก็เป็นเสาตอนนี้ให้กับทุกคนที่ได้นะะพยาามที่จะน,นให้มากนแฟนนให้กลั<อ>งใจกันเยอะแยกใช่ไหมคะ มีการไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่แบบว่าพิมเชื่อเสมอว่าคุณแม่รักพิมมากอันนี้คือเรื่องที่พิมเชื่อมาตลอดแล้วตั้งแต่เด็กพิมก็ได้รับคมรักจากแม่มาเสมอพิมมายืนอยู่ตรงนี้ได้เลยนี้ก็ถ้าวันนี้พิมได้แบบได้เข้าชิงกับรางวัลที่เป็นเป็นเกียรติขนาดนี้ส่วนใหญ่ๆแล้ว็เพราะแม่เพียงที่ทำรังสวันได้ไม่งั้นพิมจะไปเรียนร้องเพลงเรียนการแสดงยังไงก็าะขอมห้ฟังไปค่ะพิมสั่งเล่นแล้วพิมบอกว่าเป็นของคุณพ่อคุณพ่อเป็นไงบ้างคะพิมพ่อเกีย อย่างที่บอกคือถ้าพิมเครียดเขาจะตามเพราะฉะนั้นตอนนี้พิมจะเข้มแข็งและแฮปปี้เขาดูให้มากที่สุดเพราะด้าพิมแฮปปี้เขาแฮปปี้แน่นอนแล้วพิมก็ไม่ใช่แค่ปบป๊าอย่างเดียวพิมเชื่อว่าพิมร้องไห้ออกไปกับทางสภาพที่เราพิมไม่ได้แฮปปี้กับสุนัขที่พิมทำไปเพราะพิมเชื่อว่าคุณแม่ดูคุณแม่ก็ไม่แฮปปี้พิมเชื่อว่าคุณแม่ดูคุณแม่ก็เครียดคุณแม่ก็ต้องน้อยๆเนี่พิมรู้จักดีว่าเขาน่าจะต้องร้องไห้ตามพิมแน่ๆแล้วพิมมออยากก้จะเแไดที่